โอเคครับก็กราบสวัสดีฮะพบกับผมเช่นเคยนะครับเม้งซังร้อยซิ่ง Channel นะฮะวันนี้ผมก็ มีเอ่อ เอ่ออะไรวะ ผม พามาชมรถ <laughs> นะครับ พาชมบักทองดำคือผมมีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ โปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่นะฮะ ผมมีโปรเจกต์ใหม่ให้กับเจ้าตัวบักทองดำของผมนะฮะก็คือ ผมจะ wrap สติ๊กเกอร์ ผมจะจะติดสติ๊กเกอร์ทั้งคันครับ เพื่อนๆ คิดว่ายังไง เอ่อผมมี อยู่สามแบบครับผม นะครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยสิ นะครับผมก็จะมีอยู่สามแบบนะฮะว่า เอ่อ มันจะ ลายไหนมันจะสวย ผมมีสามลายให้เพื่อนๆได้ช่วยกันเลือกนะช่วยช่วยผมเลือกหน่อยว่าลายตัวไหนมันจะเข้ากับ กับบักทองดำของผม นะเดี๋ยวผม เอ่อจะ <coughs> ดูว่า ลายไหนที่ มีคนโหวตเยอะสุดผมก็จะ ผมก็จะใส่ลายนั้นแหละ
Okay.
ให้ ให้กับบักทองดำของผมนะฮะ <coughs> เจ็บคอเพิ่งตื่นฮะตอนนี้ช่วงตอนนี้เช้าเช้ามากเลย ยังไม่แปดโมงเลยตื่นแต่เช้า เออก็นะครับผมก็ เอ่อ ให้ทุกคนช่วยเลือกว่าผม ใส่ลายไหนดีมันถึงจะ เข้ากับบักทองดำของผมนะฮะ ก็ ช่วยช่วยช่วยเลือกหน่อยช่วยเลือกหน่อย อ่าเม้นมาได้เลยนะใต้คลิปว่า
Okay.
ลายไหนดีผมก็จะมี จะอยู่สามลายครับผม หนึ่งสองสามนั่นแหละฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนช่วยเลือกว่าผม เอาลายไหนดีเนาะ นี่ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละฮะคลิปนี้ อยากให้ทุกคนไปช่วยเลือกช่วยเลือกลาย <laughs> โอเคฮะ ถ้ายังไงแล้วก็กดรอติดตามนะว่าจะเป็นลายไหน คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกัน สั้นๆกระชับกระชับ โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมไปแล้ว